พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับพระราชทานพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ต่อมารัชกาลที่เก้าทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์สยามกุฎราชกุมารขณะทรงเจริญพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทยโดยมิทรงย่อท้อทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และส่วนพระองค์ครอบคลุมทั้งด้านความมั่นคงของประเทศด้านสังคมสงเคราะห์การศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมการแพทย์และสาธารณสุขการทหารการบินการต่างประเทศเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่บ้านเมืองและประชาชนคนไทยทั้งปวง ภายหลังพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคต สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระบรมมหาราชวังและทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยตามพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ต่อมาในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยาและโปรดให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านราชการด้านการบินด้านการต่างประเทศด้านการเกษตรด้านสาธารณสุขและด้านสังคมเป็นต้นพระองค์ก็ทรงนำความรู้ความสามารถเหล่านั้นมาใช้พัฒนาประเทศและช่วยเหลือพสกนิกรของพระองค์ท่านด้วยดีตลอดมา ยิ่งในปัจจุบันที่ประชาชนคนไทยมีความจำเป็นต้องพึ่งพาด้านการแพทย์เป็นอย่างมากเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งนับตั้งแต่ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่รายแรกในประเทศไทยกระทั่งถึงปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกทั้งยังทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญและพระราชทานพระราโชบายในการรับมือกับโรคระบาดใหญ่นี้อยู่เสมอ ดังเช่นที่มีกระแสพระราชดำรัสเอาไว้ว่า โรคมาได้โรคก็ไปได้แต่โรคจะไม่ไปถ้าเราไม่แก้ปัญหา โดยเมื่อมีการระบาดของโรคอย่างหนักพระองค์ได้ทรงเล็งเห็นปัญหาด้านสาธารณสุขของบางหน่วยงานที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่พอสมควรพระองค์จึงมีพระเมตตาพระราชทานให้เพื่อพระราชประสงค์ที่จะดับทุกข์ให้แก่อาณาประชาราษฎร์ทั้งในเมืองและท้องถิ่นชนบทอย่างทั่วถึงเสมอกันซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทางการแพทย์ที่พระองค์ทรงพระราชทานให้เช่นเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศเครื่องช่วยกดหน้าอกเพื่อฟื้นคืนชีพเครื่องมือช่วยใส่เครื่องช่วยหายใจรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลรวมหนึ่งร้อยยี่สิบสามแห่งทั่วประเทศ ตลอดถึงทรงพระราชทานห้องตรวจหาเชื้อซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยสำหรับตรวจหาเชื้ออย่างละเอียดและหลังจากการตรวจก็จะมีการฆ่าเชื้อทุกครั้งด้วยแสง ยู วี เข้มข้นสูงนอกจากห้องตรวจหาเชื้อแล้วพระองค์ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้จัดทำรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยมากกว่าสิบคันให้กระทรวงสาธารณสุขใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานเขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสิบสอง ทั่วประเทศและกรุงเทพมหานครอีกด้วย แม้ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นในทุกวันแต่ประชาชนก็อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าการทำงานอย่างแข็งขันของบุคลากรทางการแพทย์และระบบสาธารณสุขที่ได้รับการสนับสนุนจากน้ำพระราชหฤทัยของในหลวงและพระราชินีจะทำให้คนไทยปลอดภัยอีกครั้ง และถึงโควิด สิบเก้า จะหมดไปเครื่องมือแพทย์ห้องตรวจหาเชื้อและรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยที่ได้รับพระราชทานมา ก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นห้องตรวจหาเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆอีกต่อไป ไม่เพียงแค่ปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้น เพราะหากมองย้อนไปในอดีต เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร งานด้านการแพทย์สาธารณสุข คืองานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะหมายถึงชีวิตของคน พระองค์จึงได้ทรงมีพระเมตตาให้จัดตั้งโรงพยาบาลขึ้นในท้องถิ่นทุรกันดาร เพื่อรักษาพยาบาลให้กับประชาชนในพื้นที่ชนบท โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จึงได้ถือกำเนิดขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน ที่ต้องการให้การบริการด้านการแพทย์เข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ที่ห่างไกลตัวเมือง โดยมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ แบ่งออกเป็นภาคเหนือ หก แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า แห่ง ภาคตะวันออก หนึ่ง แห่ง ภาคกลาง หนึ่ง แห่ง และภาคใต้อีก สี่ แห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอ พระองค์ทรงมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับสิ่งอำนวยความสะดวกและความเป็นอยู่ของผู้ป่วยมากกว่าการเพิ่มจำนวนของโรงพยาบาล เป้าหมายในการพัฒนาโรงพยาบาลไปสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพระบบบริการสุขภาพสู่มาตรฐานสากล เพื่อให้ชาวไทยทุกคนได้มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้า อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งพาของประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยในท้องถิ่นต่างๆได้ดี และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ การยึดมั่นที่จะสืบสานและปฏิบัติงานให้สมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ที่เคยพระราชทานเป็นหลักชัยไว้ว่า ทุกคนที่ทำงานให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จะต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลแห่งนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักร ที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนแห่งได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน นอกจากนี้ด้วยพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลของพระองค์ท่าน ที่ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของราษฎรไทย ทำให้ก่อกำเนิดสถานพยาบาลและการบริการด้านสาธารณสุขขึ้นมากมาย อีกทั้งสิ่งของพระราชทานด้านเครื่องมือแพทย์ ยารักษาโรค และสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของประชาชน มูลนิธิกาญจนบารมี อันเกิดจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในด้านสาธารณสุขเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ เป็นอีกหนึ่งในหลายมูลนิธิที่พระองค์ทรงให้จัดตั้งขึ้นเพื่องานบริการด้านสาธารณสุขของประชาชน ในอดีตโรคมะเร็งนับเป็นโรคด้านสาธารณสุขที่สำคัญ และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตในอันดับต้นของประเทศไทย แถมมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้เอง ณ ตอนนั้นตามโรงพยาบาลหรือศูนย์บำบัดเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ซึ่งมีจำนวนจำกัด หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ สถานพยาบาลที่มีจำนวนเท่าเดิม แต่ผู้ป่วยมากขึ้นหลายเท่า จึงส่งผลให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งต้องรอรับการรักษาเป็นเวลานาน และในที่สุดหลายคนต้องเสียชีวิตก่อนที่จะได้รับการรักษา พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งขึ้น เพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นองค์ประธานในการระดมทุนเพื่อจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาโรคมะเร็งภายใต้ชื่อ โครงการกาญจนบารมี เฉลิมฉลองพระราชพิธีกาญจนาภิเษก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า เนื่องในวโรกาสมหามงคลเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปีที่ห้าสิบ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะกรรมการของโครงการกาญจนบารมีดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมี โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ สนับสนุนส่งเสริมการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง เพื่อให้ทุนการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง เพื่อเป็นกองทุนสำหรับการสนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ และการพัฒนาบุคลากรของโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี สถาบันมะเร็งแห่งชาติ และศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งส่วนภูมิภาคที่อยู่ในความรับผิดชอบ เพื่อร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆและสาธารณประโยชน์ ไม่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ประการใด ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่านที่ได้ทรงเล็งเห็นปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรในประเทศ แสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งประชาชนไปไหน แต่ยังคอยพระราชทานความช่วยเหลือและติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอยู่เป็นเนืองนิด โดยมิได้ทรงย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้